การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ของนางพรศรีควรขุนทศ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวกระจาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตหก กราบเรียน ท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางพรศรีควรขุนทศ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวกระจาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก ผลงานที่ดิฉันจะนำเสนอในวันนี้คือ พรศรี Practice and Simpson Process สภาพปัญหาและความต้องการที่จะพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง ต้องการที่จะบูรณาการหลักสูตรกับวัฒนธรรมท้องถิ่น สอง ต้องการผลิตสื่อการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สาม พัฒนาการเรียนรู้ด้วยทักษะปฏิบัติ สี่ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน และ ห้า ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนค่ะ วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง เพื่อพัฒนาชุดฝึกทักษะ นาฏศิลป์สร้างสรรค์ นาฏลีลาบูชาหลวงปู่คง สอง เพื่อศึกษาดัชนีประสิทธิผลของการใช้ชุดฝึกทักษะ นาฏศิลป์สร้างสรรค์ นาฏลีลาบูชาหลวงปู่คง สาม เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียน และข้อที่สี่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนค่ะ รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ตามแนวคิดและทฤษฎีทักษะปฏิบัติของซิมสัน หนึ่ง ขั้นการรับรู้ โดยให้นักเรียนรับรู้จากการสังเกต สอง ขั้นเตรียมความพร้อม เป็นการปรับตัวให้พร้อมที่จะแสดงท่าเคลื่อนไหว สาม ขั้นตอนการตอบสนองภายใต้การควบคุม เป็นขั้นที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ตอบสนองภายใต้การควบคุม สี่ ขั้นการลงมือปฏิบัติจนเป็นกลไกที่สามารถกระทำได้เอง ห้า ขั้นตอนการกระทำเพื่อให้เกิดความชำนาญ ขั้นตอนนี้เป็นการสร้างให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในตนเอง หก ขั้นปรับปรุงและประยุกต์ใช้ นักเรียนสามารถแสดงบนเวที เพื่อหาประสบการณ์ภายนอกห้องเรียน เจ็ด ขั้นการคิดริเริ่ม นักเรียนเกิดความคิดใหม่ในการแสดง การเผยแพร่ผลงานที่ภาคภูมิใจของนักเรียน หนึ่ง การแสดงฟ้อนเอิ้นขวัญ ต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สอง การแสดงนาฏลีลาบูชาหลวงปู่คง พิธีเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สาม การแสดงวงโปงลาง ซึ่งเป็น Best Practice ของโรงเรียนบ้านหนองบัวกระจาย ทำการแสดงต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและเทคโนโลยี ผลงานครูที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง รางวัลครูดีในดวงใจ สอง รางวัลคุรุสดุดี สาม รางวัลครูดีเด่นคุรุสภา สี่ รางวัลครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะคุรุสภา ห้า รางวัลชนะเลิศการประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยียอดเยี่ยม หก รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง การประกวดรางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเหรียญทอง ครูผู้ฝึกสอน กิจกรรมนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และท้ายที่สุดนี้ ถึงแม้ว่าโรงเรียนของเราจะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา แต่เราก็ไม่หยุดที่จะพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนสูงสุด นักเรียนสามารถที่จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประจำชาติไทย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวผู้เรียน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอกราบขอบพระคุณค่ะ